ก ah, oh yeah right, oh! ่ได้ลยเหรอเนกำนิวไก่กูยังแย่งเรงเนทตบมดีออตบโดนหาเลยบอลลูนมีันเมีลันเมีันเลยกุ้ม้้มดมไอ้ง้ยำกูเก็บเลยคือมาแกลงไ

嗯是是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 